พาไปดูอีกหนึ่งของฝากของจังหวัดสุโขทัยนะคะกับขนมหม้อแกง แต่ว่าสูตรที่เราจะพาไปนะเขาบอกว่าเป็นสูตรดั้งเดิมอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเลยค่ะ นี่นะคะ ต่อแถวกันอยู่ทั้งรถทั้งคนแบบนี้ นี่คือลูกค้านะ มาซื้อของฝากจากร้านขนมหม้อแกงป้านีสูตรโบราณ ตั้งอยู่ริมถนนหมู่ หก ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ร้านเนี่ยอาจจะเป็นเพิงไม้เล็กๆ แต่ต้องบอกเลยว่าความอร่อยนะครับถ้วย ใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะซื้อติดไม้ติดมือกลับไปแทบทุกคนเคล็ดลับความอร่อยเนี่ยก็จะอยู่ที่การรักษามาตรฐานของวัตถุดิบ ผสมไข่เป็ดแป้งข้าวเจ้าเผือกกะทิสดหอมเจียวให้เข้ากัน ใส่น้ำปูนใส่เล็กน้อย และที่สำคัญไม่ใส่สารกันบูดนะคะ
ครับ
แล้วที่นี่เนี่ยเขาจะอบด้วยเตาถ่านด้านล่างเตา ส่วนด้านบนเนี่ยก็ทับด้วยฟืนก็ทำให้มันสุกทั่วกัน
อื้อฮือ
แล้วก็ทำให้เพิ่มความหอมหน้ากรอบแต่เนื้อข้างในยังนุ่ม ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ออกมาขายได้แล้วถาดละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังมีขนมบ้าบินขนมตาลอบเตาฟืนเช่นเดียวกันก็ราคาแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ครับ
ซึ่งป้านีบอกว่าขายมาตั้งแต่รุ่นยาย จนตัวเองเนี่ยเป็นรุ่นหลานและสืบทอดกันมา
อา
หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี คุณภาพความอร่อยเหมือนเดิม ลูกค้าส่วนใหญ่นิยมซื้อกลับไปเป็นของฝาก แม้ว่าตอนนี้วัตถุดิบจะขึ้นหลายอย่างแล้ว แต่ยังยืนยันขายราคาเดิม ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ไม่อยากจะซ้ำเติมลูกค้าเอาเป็นว่ากำไรน้อยเนี่ยก็พออยู่ได้ก็พอค่ะ
ครับ
แวะไปอุดหนุนกันได้นะร้านขนมหม้อแกงป้านี
อื้อฮือ
เปิดทุกวัน เจ็ดโมงถึงบ่ายโมงตรงอยู่ริมถนนหมู่ หก ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ครับ
สอบถามก็ได้ ศูนย์ แปด ห้า ค่ะ แปด เจ็ด สาม หก สี่ ห้า แปดค่ะ
ลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้อากาศร้อนๆได้สักถาดสักถ้วยนะ
ใช่ มันชื่นใจนะ
มันสดชื่นมันชื่นใจจริงๆนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
ค่ะ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ